สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสมศรีสมแสวงนะคะ สังกัดสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอลำทะเมนชัยค่ะ วันนี้เราก็จะมาบันทึกภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะ ที่บ้านโศกดู ตำบลบ้านยางอำเภอลำทะเมนชัยนะคะ โดยมีวิทยากรวันนี้นะคะ ก็คือคุณแม่ชื่อ
สงวนจ้ะ
ค่ะนามสกุล
เขื่อนข้างจ้ะ
แล้วก็บอกที่อยู่เลยค่ะแม่ มีแม่อยู่
อยู่บ้านสวกดู หมู่ที่แม่สงวนเขื่อนคำจ้ะ
ค่ะ
คุณแม่ทำอะไรคะตอนนี้ ภูมิปัญญาที่อยากถ่ายทอด
จ้ะทอเสียจ้ะ
เป็น อ๋อทอเสือกกค่ะขั้นตอนแรกเดี๋ยวคุณแม่จะพาไปดูต้นที่เขามีอยู่ในบ้านเรานะคะ
ตัดต้นกกเนาะเลือกจังไหนคะ
เรียกต้นที่มันเก
ต้นที่มันแก่ ที่ใบ
ต้นสีเขียวเข้มเหรอคะ
สีเขียวเต็ม
แต่ที่ใบอ่อนๆนะมันแต่ต้นมันอ่อนเวลาปลายมันก็เวลา
ขาว
ซอยแล้วปลายมันขาวมันอ่อนๆแต่ใส่งานไม่ได้
เราเรียก
อันกกพวกนี้ความสูงมันจะอยู่ประมาณ
อยู่สูงกว่านี้จ้ะอันนี้เพิ่งตัดไปว่า
โตเต็มที่สูงกว่าเฮาอยู่บ่
สูงกว่า
อันเวลาเฮ็ดสาดผืนหนึ่งเขาต้องใส่กกหลายปานใด
สองตับ
ยังหวาน
แต่มือมันอยู่
ล้างที่ตากแห้งแล้วบ่คะ
ตัดหลายบ่
เอาสำลีค่ะแม่ต่อไปพอเขาตัดกกมาแล้วค่ะต่อไปเขาเฮ็ดอหย่างคะ
ซอยจ้ะ
ซอยเนาะ
ไปเบิ่งการซอย
การซอย
อ๋อเขาบอกว่าตัดที่สีก่อนนะคะ
เสียงดีพร้อมเด้น่ะหมอลำคนน่ะ
ตัดเอาหนึ่งออก
อันนี้เป็นเทคนิควิธีการตัดบ่คะว่าต้องตัดจังใดต้นหนึ่งใดประมาณจักเซน
ลำใหญ่
เดี๋ยวจะลำใหญ่ลำหน่อยลำใหญ่ ประมาณไหนคะสมมติต้น
ต้นนี้จะประมาณ3 4ได้ลำหน่อยก็ได้น้อยลำใหญ่ก็ได้หลาย อันนี้เป็นประมาณ3
เป็นอะไรจ้า
3 เมตรไป
ไปที่นี่เฮ็ดเสร็จต้องเอาไปตากมันนะ
ตากแดดตาก
ตากแล้วอ่ะตากแล้วอยู่ทางนี้
อ๋อไปเบิ่งให้แล้วจ้ะ
ทางที่ตากแล้ว
อันนี้คือตากแล้วตากแล้วต่อไปก็เป็นขั้นตอนการ
ย่อ เอาล่อมันเดือดอันนี้เลยป่ะคะ
อันนี้สีอย่างคะ
หมอนี่เป็นหมอสีแดงจ้ะวันนี้แต่ว่าจะเอาสีม่วงลง
เอาสาธิตเลยค่ะมาสาธิต
ลองดูเด็กเทสีลงน้ำเดือดน้ำ
เอ๊ะเหมือนเพิ่นบอกเมื่อกี้ว่าแม่ว่ามีเทคนิคที่แบบว่า อันเวลาย้อมสีนี่ให้มันได้ซ้ำหนึงแล้วมันเป็นได้ยังไงคะ
โอ้ของแม่อยู่หันที่เบ้เดี๋ยวไปเลยนะจ๊ะ
อ๋อ
ของแม่เฮ็ดไว้
บัดนี้ย้อมนี่เฮ็ดจั่งใดคะแม่มันจั่งสิเป็นจั่งซั้น
มันก็ต้องมีเราก็ต้องมีหม้อแบบนี้ค่ะมีน้ำย้อมลงไปเราก็จับตัวนี้ลงมันเป็นแบบเขาต้องมัดมีไว้เลยเด้เขาต้องมัดเป็นล็อกเป็นล็อกไว้เด้
อืม อ๋อทำเหมือนมัดหมี่แม่นบ่คะ
ทำคือมัดมีล่ะบัดนี้แม่ก็ มัดแล้วก็แม่ก็จะไปลงเป็นจุดเป็นจุดจังซี่นะลงเป็นสีนี้สีนั้น
อ๋อเอาลงบางจุด อ๋อก็สิเป็นลายไปในตัวอีกอันหนึ่ง
แล้วที่นี่ย้อมเสร็จก็เอาไปตาก
ได้
ตากจนมันแห้งเนาะ
ตามมันแห้งไปออกไปเป็นแบบนั้นจ้ะนั่น
สักมื้อค่ะแม่
มือเดียว
แล้วอย่างนี้สีมันจะตกบ่
ก็หยุดก็บ่โตได้ล่ะเพราะว่าต้นไม้สาดเขาสิขาดนะ
บ่ตก
เขาไปตากถ้าเขาไป
อืม
ใต้แดดมันก็ตกสีเอาไว้ในบ้านมันก็บ่ค่อยตกสีได้ล่ะ
อืม อ๋อธรรมดาเนาะ
พอโดนขึ้นมาค่ะอันนี้ที่แม่ย้อมที่พื้นนั่นที่แม่เฮ็ดไว้แล้วอันพื้นนั่นที่แม่บ่ได้เก็บเด้อมันลายในโตมันอีก
อ๋อ
พื้นหนึ่งสีแดง
อ๋อแล้วอันนี้ย้อมยังไงคะแม่ที่เป็นสีเนี่ยค่ะเป็นเทคนิควิธีการย้อมของ
อัน ที่แต่ว่าแม่บาดไว้อยู่หั่นแม่บาดไว้อยู่แต่แม่สิเฮ็ดแต่ว่าบ่ทันเฮ็ด
อืม
แม่บาดไว้อยู่
อันนี้ย้อมเหมือนกับเอาปลายทางนี้ลงข้างหนึ่งอัน
จ้า
นี้ลงข้างหนึ่งแล้วอันนี้ลง อ๋อ มา
เลตุมเปลาลาเลตุมเปลาเลตุมเปลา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 ลาเลตุมเป ใจเอาใจใจใจเอาใจใจใจเอาใจใจใจ หน้าหนาวนอนเฝ้าเขาฟอนกระท่อมนาดอนเห็นหลังคาโดเดพักแว่นลัดวองอยู่กับน้องกลางนาไปเด็ดยอดมาละกินกันมุนเมไม่เคยลำบากเรื่องปากเรื่องทองปลาตามลำคลองถมถืดถมเทละลดมุมนาละได้มาครึ่งชามต้มใส่ใบมะขามกินกันกวยเคน้ำพริกนี่มะกอกจิ้มดอกสะเดาเขาขัวลาบเฮาละใส่น้ำปลาพอเปเปสะโทนาวาละทำกันสองตุ่มสุกไว้ในปุ่มก็ไผ่ใบโพเพไปตักมารินกินคนละกระป๋องเอาจนทีละกะนองเมาสวนเมาเซเอาเลตุมเปลาลาเลตุมเปลาเลตุมเปลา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 ลาเลตุมเป ใจเอาใจใจใจเอาใจใจใจเอาใจใจใจ
อีกอันนึงที่แบบว่าอันนี้เป็น
เมื่อครั้งนำอีนางวิ่งเว้าละจำได้ไหมเรากระทุ่งหัวทะเลให้พี่คนวิ่งให้อีนางคนส่งพอถึงสายตรงก็ติดลมทมเทพี่สาวน้องชักพี่ชักน้องสาวเอาสาวสาวสาวเอาชักชักชักเอาชักชักชักเอาสาวสาวสาวเอาจนได้สายเว้าละพันกันมุนเมที่เคยนำนางฟังเสียงธนูเสียงดังเข้าหูยามลมหันเห เว้าผู้ละธนูใบลานเสียงดังสนั่นละมีมนมีเสน่ห์เอาเดิดเดิดเดินดาดีเดิดเดิดเดินเอาเดิดเดิดเดินดาดีเดิดเดิดเดินดาดีเดิดเดิดเดินดาดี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 เดินเดิดเดิด ใจเอาใจใจใจเอาใจใจใจเอาใจใจใจ